เอา เรียบโอ๊ย เอา ทุกคน ทุกคน อารักขาท่านผู้ทหาร ปฏิบัติ เป็นไงลูกหลานฮะร่ำรวยกันใหญ่เลย ฮะ
โอ้ยคือเก่าล่ะปู
เอายังไง ว่าบอกแล้วว่าถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องมา ถ้าถูกก็ไม่ต้องมาทำไมถึงมาฮะ
มาคือเก่าล่ะปูคือเนาะปูเนาะ
มันบ่ได้เงินก็เอามาไว้
บ่ได้เงินก็มาจนมันได้พุละจนปูให้พุละ
มันบ่ถือขึ้นมาคือเก่า
มันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นตัวเก่านี่ล่ะปู่
เป็นตัวเก่าก็ได้เงินเหมือนกัน
ได้บ่หลายดอกค่ะปู่
ฮะ
เอาไปโลดบัดนี้ FC มันโอนมากก็บ่หลายค่ะตัวของนนทิยา
นนทิยานำเงินไปถวายปู่นะครับ
ขอให้เจริญเจริญเจริญ
วันนี้อะไรก็เก่าปูเอ้ย
ให้ตัวเดียวทั้งสีได้หลายก็เก้าอยู่แล้วปู่
ตัวเดียวละ
โคโลรถ
โคโลโคโลล่าง
คู่เดียวรถ
ยื่น3 4 200
นับได้งวดที่สอง นะ
ค่ะเป็นจำนวนเงิน 2,600 บาทนะคะ
ที่สองแล้ว
งวดนี้งวดที่สอง ถ้าให้ไปตั้งแต่วันแรกไปหาเอาหรือยัง40
เอาแล้วค่ะเอาแล้ว
ต่างกรุงเทพ
เอาแล้ว
โอ้ยผมมาตั้งแต่ได้น้องปูอยู่ครับ
รออยู่นี่แหละเมื่อ ไม่ถูกก็ไม่ได้กับเขา
บ่ได้แล้ว
หวังรวยหวังแต่สามตัว
ผมว่ามันจะไม่ใส่ทุนน้อย
คนไม่มีวาสนามันไม่ถูกกับสามตัวละ
มุกประแดกแรกค่ะ
เอาแค่สองตัวก็พอแล้วล่ะ แต่เขาขอแต่คนอื่นเขาขอตัวเดียว วิ่งบนวิ่งล่างขอให้ถูกเขาก็ได้ตังค์ ใช่ไหม เขาจ
จ้า
ครับ
ำได้กี่บาท
บ่ได้จักบาทครับเสีย
เอาเสียกมาผูกคอซักขึ้นตะปูนปลาขามเลย
เอาหมดมาเกี่ยวกับปู
ฮะเสียงใครไอ้หนวดเหรอ
เสียงอนุวัต
โอ้นึกว่าตายแล้ว
โอ้ยท่านตายแล้วปูมันยากสละยุง
ไม่เห็นมาหลวงปู่เฒ่าถามหาอยู่
ยาก ครับครับ
นะศีลใหญ่ต้องมานะ
ยากสละ ครับ
วันจะเข้าพรรษานี่เป็นวันสำคัญ
ครับครับมาอยู่
เทพจะมาจำพรรษาที่นี่เยอะนะ
ครับครับมันยากภารกิจทางบ้านอยู่
ปู่ศรีโธศรีนคราช
มาท่านเดียว
ก็จะมาปู่สรองแงะ ปู่เทพดา นะ เจ้าพ่อมเหสักนะ ก็จะมา
ครับ
รถเป็นยัง
วิ่ง0กับ7
ล่าง0กับ7
เด่น0รอง7วงกลมไว้เลย จับคู่50 60 70
50 60 70
ตัวเด่น วงกลมมาร์คเคียงหมายถูกไว้เลย70ตัวรอง60ไป เอาไปรวย
เงิน
หาซื้อได้
2,000 ก็ถือว่าตัด 50 07
ลอตเตอรี่ มีเท่าไหร่เอาให้หมด
นอกนั้นซื้อก็คือเงิน2,000บาท
นะ
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีหมดแล้ว
เฉพาะล่างนะครับเด้อเฉพาะล่างก่อนนะครับ
ล่าง
ถ้าเป็นตัดออก ออกครับ
มีไหม
นี่คือหมดแล้ว
เอามากูจะซื้อ
ล่างบ่ทันได้ไหน
ศูนย์หมดแล้ว
นี่ล่าง
ตัดตามตัว
หมดแล้ว
มาบอก
ล่าง ไหน ไหนบน
บนได้ไหน
นี่อันนี้ไปล่างที่ ไม่เดี๋ยว
มันจะรู้เรื่องงานหรอก
บนเอาไหม
เอาค่ะปู
<laughs> นึกว่าไม่เอา
ล่างก่อน
ค่ะฟังอยู่ค่ะปู
เอาไอ้หนวด
เอาแม่
ไอ้หนวดเงิน
ครับ โอ้มันแม่นมาแบบหือ
ไม่เจอกันนานกับผู้พันปึ๊ด
ครับครับเอาเยอะโอ้ยโอ้เด็ก
เข้าพรรษาต้องมานะ
ครับครับมา
หลานปู่เฒ่า
จงเจ้าจากโลกจากไปเลยปู่เอ้ย ให้เงินใหญ่มันมันเลย
หมาน
ครับ ก็ได้ไป สร้างบ้านสักหลังนั่นเลย
เอาเลยใจไหมตรงนั้น
ก็กติใจยุ่นละมันแน่น
เราว่าให้ต้องเป็นเงิน ว่าบอกแล้ว นะ บอกลูกหลานเสียตังค์มามาก มันมีที่ผิดถ้าลางซื่อ นะ
ว่ามีหน่อยก็ให้กินหน่อยไปสักก้อนว่าซั่น
ตลาดเจริญ
ฮอดเมื่อสิให้ซื้อดอก
มันจะได้ผ่าตัดนะ ถ้าไม่ผ่าก็ดี ข้าก็จะขอพ่อตาปล่อยช่วยอีกแรง
ไม่
บ่ได้พาดอก
ถูกยาดี
มันถือยาดีบ่ได้พาดอก
บ่ได้พาดอกกู
คือผมนี่ละ
เอาให้ยามาทานอยู่ประมาณ1 เดือนนะ ไปไหนมาไหนมันก็บอกว่านะร่างไม่เคยปลอด ไปให้ลามาให้ครอบถือว่าดีสุดยอด หนุ่มใหญ่มาไหมนะมา
ครับ มาครับ
เอา
ไปเอาซุปกินได้
ทำไม มาฟังเขาถ่ายคักๆบอกว่าไม่ได้กินว่าบอกว่า เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยฮะ
โอ้ยเจ้าของยังมาบังไว้ปู
ฮะ ไปเอากับนนทิยาเหรอ938ได้ยินตัวนี้เหรอฮะ ใช่ไหม
ลองเบิ่งว่าไผกับไผ
ฮะ
ครับ
กันอย่ามาเราไปทำเฮากัน
30กับ 39ไม่ได้ยิน
อย่าไปเว้า
ได้ยินแต่ 39 กับ38เหรอ
คอยหูไปดอก คอยหูไปดอกมัน
ยากละ
บ่ทันเด้
เลยผ่าน
เอาดี
สู่ปูบ่ได้ทันบ่ทันปูได้หัวเฮา
สองคู่เลยนะคะ ที่39กับ30
ดี ดี
มาเบิ่งแล้วครบพอดีสี่คู่ให้เรื่องท่านให้สี่คู่ครบพอดี โอ้โหจักแบบ30 บ่มีเลยแม่
งวดนี้ให้6 คู่นะล่าง3บน3นะ เอาบน ฟัง